โอเค สวัสดีนะครับ วันนี้เดี๋ยว ผมจะมาบอกวิธี ที่จะทำยังไงให้ เล่นเกมแล้วมันโชว์ FPS นะครับ มันมีอยู่แอปหนึ่งคือแอปนี้นะ เดี๋ยวมันชื่อว่า Game Booster นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะ Game Booster เลื่อนลงมาครับ ผมใช้อันนี้นะ อันนี้เป็นแบบฟรี คือแบบ ที่เป็นแบบเสียเงินมันก็มีมั้งผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมทดลองอันนี้ก็ผมก็รู้สึกดีนะ แต่ไม่รู้ว่า FPS มันจะตรงหรือเปล่านะ ก็ ให้เรามาตรงนี้นะ เวลาเข้าแอปมามันจะเป็นหน้านี้ ให้เรามาตรงนี้ รูปโทรศัพท์แล้วมีตัว i ข้างในนะ แล้วก็ คำนี้ FPS Monitor ติ๊กถูก คืออันเนี้ยคือมันแบบฟรีใช่ไหม คือถ้าเราจะใช้นี่คือเราต้องดูโฆษณา ตอนที่เราเปิดครั้งหนึ่งเราต้องดูโฆษณานะครับ ก็เดี๋ยวก็ดูไป เอาโอเคครับ ก็ตอนนี้ก็ดูโฆษณาเสร็จแล้วนะ เห็นมุมขวาบนของผมไหม คือตอนนี้นะ มันจะมี FPS ขึ้น เห็นไหม59 60 แล้วเดี๋ยวผมจะไป เทสในเกมให้ดูนะ ใน Free Fire Max คือ มันตรงหรือเปล่า คือผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่คือของผมนะ ผมว่ามันก็อาจจะตรงนะ เพราะว่า โทรศัพท์ผมมัน เดี๋ยวผมให้ดูผมปรับภาพก่อนแล้วกัน คือมันก็อยู่ 60 ตลอดอะผมเล่นยังไงมันก็ 60อะ แต่มันก็ไม่ได้รู้สึกแหลกนะ คืออันนี้ผมจะบอกนะครับว่า ให้มันเปิดโชว์ FPS นี่คือ ข้อแรกเลยคือมันไม่ได้ทำให้โทรศัพท์แรงขึ้นนะ แค่มันโชว์ให้รู้เฉยๆว่าตอนนี้ FPS อยู่ที่เท่าไหร่ กราฟิกผมก็ปรับเป็นแบบนี้นะ สูงสุดทุกอย่าง ก็เดี๋ยวผมลองเข้าเกมให้ดูแล้วกัน ไปกันในโซนฟรีสไตล์นะ โอเค แต่ผมว่ามันก็ดีแหละ แต่ไม่รู้ว่าตรงหรือเปล่านะ ลองไปยิงแป๊บหนึ่ง ทดสอบ FPS หน่อย ว่ามันจะแกว่งหรือเปล่า โอ้โห ไม่มีคน เอามีละ เนี่ย FPS มันก็อยู่อ่ะ มันคือมันไม่ตกไง แล้วไม่มีคน ดีเหลือเกิน ไม่มีคน เนี่ยมันก็อยู่ 59 60 โอ้ ไม่ได้มองแต่ FPS <laughs> แล้วคือไม่ได้ใส่หูฟังเล่นด้วย คือไม่ได้ คือ ไม่ได้ทำให้โทรศัพท์แรงขึ้นนะ คือมันแค่โชว์ให้ดูเฉยว่าตอนนี้เรา ครับ ก็ ลองไป ถ้าเกิดใครอยากเปิดก็ลองไปหาใช้กันดูได้นะ อ้าว โดนไหล โอเค งั้น เข้ามาทดสอบให้ดูแค่นี้แล้วกันเนาะ โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ อยากมีคนติดตามไปนานๆ <laughs> ก็เพิ่งจะมาทำคลิปก็ ขอฝากตัวด้วยแล้วกันนะครับ ก็ อยากให้ทำคลิปแนวไหนก็บอกกันได้นะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ